ใจเย็นว่าจะบ่มีเคราะห์บ่เป็นนะอืมไม่เป็นไรอ้าวใช่หึขวาบอกบอกมา
เบิดแล้วจ้า
เบิด
ไม่ได้บอก
จ้า
จะได้โศกยามไหนล่ะปู่
เออได้ตอนมันออกมาละนั่งดูมันก็บ่ทันได้ละโคกก็ได้เนาะมาอีนั่งมาเอามือมองปู่ตาปู่คือผาขาวอืมไม่ด่วนก็ได้ เห็นไหมโต๊ะเครื่องวะอืม
ครับ
บ่ได้โต๊ะเครื่องแล้วยังไม่ออกก็มีนะลูกเนาะถามว่ายังไงลูก้
โอ้ โอ ยังบ่ออกก็มีติปู่
เออ ยังไม่ออกก็มือยืมมือยืมอืม
ครับผม สาธุปู่สาธุ
เออ อันนี้คือว่าชรัญญาเพียงงาม อืมนามสกุลเพียงงามของ
จ้า เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนอกแม่ปู่เพิ่นสิได้ไปบ่
อืม ถามว่าจะไปนอกไปหน้าได้ป้ายได้ไป เออ ดวงถามว่า ดวงการเดินทางดีแล้วลูกเด้อเออ
จ้า
ได้ไปได้นะลูกนะไม่เป็นไรอืมปลอดภัยไร้กังวลได้เงินพออืม
โอ้สาธุ
เออ ดีก็อยู่บ้านอืมไปต่างประเทศได้นะลูกนะอืมดวงดีดวงดีอ่า
จ้าจ้าจ้า อยู่บ้านมันเป็นจั่งใดปู่
เอออยู่บ้านก็เป็นเฮือนนั่นละ
เอออยู่บ้านเป็นเรือน
อยู่บ้านมันก็มีบันไดเนาะอืม
อืม
มันบ่มีหยังได้ล่ะอืมมันก็
จ้า
อืม
มีเสาเฮือนหน้าต่างธรรมดาไม่มีอะไร เออ อันอื่นก็บ่มีไม่เป็นไรนะลูกนะเออทำถูกต้องอยู่หรอกไม่เป็นไรอืมมาพ่อก็เว้าถือนะพ่อบ่เว้าถือ
จ้าจ้า โอ้ยเว้าเว้าถูกอยู่พอ
คักแน่แล้วลูกนะอืม
จ้า
อ่าดูเฮือนมันเป็นนางว่าทางกับมือบันไดมือเสามือหน้าต่างนั่นล่ะอืมเนาะ
อืม
จ้า
อันนี้คือว่าอะไรระมุนระมุนหนูมอบอกนามสกุลน่ะอืมว่ามันพออ่านผิดบ่ผิดเนาะว่ามันหมูย่อ
จ้า
อา
อืม ว่าไรแค่มันหนูมอ
หนูหม้อจ้า
อืมนามสกุลนางละมุนถามว่า จะมีโชคมีราบไหมข้อเข็นเว้นหายว่ามือได้อลูกเด้อถามหาโชคหาราบที่ได้มือนี่แหละ
บ่
อืม
ได้มือนี่ทำร้ายอืม
ปู่ โอ้ตัวใดน้อปู่
เออโตถึงมันถือออกเดี๋ยวเรื่องมันออกนะลูกเด้อเขียนให้มันถูกก็แล้วกัน อืมใจเย็นถามว่าดวงดีดวงดีมากเลยอืมจะได้โชคเร็วๆนี้นะลูกนะ
อืม จ้า
เออเดี๋ยวพ่อให้รางวัลใจเย็น
แต่ว่าแม่เราป่วย
เดี๋ยวทักทายลูกหลานก่อน อ่า
จ้า
คือบ่ถาม
ใครอีกลูกใครอีกหมดยัง
อ๋ออันทั้งพุ่นปู่
ทางนี้บ่
จ้า
ทางชายก็บอกได้อีนางกองกอยมานางเฮ็ดอีหยังแบบนี้อืม
จ้าปู นั่งขาเขียนเนี่ยปูเออยังก็
อ้า ยอีนางกองกอยชื่อว่ายังไงลูกหื
ซื้อพิษบุญสิริค่ะ
เออถามว่าถึงมีโชคมีราบบ่ขอเข็นเงินหายว่ามือแล้วลูกเด้อ
จ้า
ถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมาจะได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอ ไม่มีปัญหาที่ได้อยู่แล้วลูกเด้อ
จ้า
ได้โชคอยู่หรอกอืมว่าจะถือให้มันถูกอืมเนาะอืม
ครับผม
ได้แท้แน่นอนไหวใจเย็นอืมรอก่อนบ่เป็นหยังอ่าหมดยังลูกอืม
จ้ะปู
อันนี้ของใครลูกหืม
ปานีสีจันงามจ้ะ
นวล
ชื่อปานีใช่ไหม
จ้า
เออมาถือโชคง่ายภายนอกบ่าหืม
โสอีหยังล่ะปู่
ยังก่อน
ข้อแข็งได้หายบ่มือถามว่าโชคได้เงินบ่บ่บ่สั่งเอาได้นั่งละพอ
แต่ยัง
ได้งาน
คือบ่ได้เฮ็ดงานล่ะปู่
ปูเอาขัน
ถามว่าถึงมือโชคมือหลักมือ เป็นยังถือบ่มือถือได้โชคไงเร็วๆ
สองร้อย
ห้ามเถียงนะว่าจะไม่ได้
อืม
จ้า
นะ จะได้โชคนะ อืมถึงมือโชคไงเขามาเร็วๆนี่ไม่นานเกินรอแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
เคาะเค้งเว้นหายบ่มืออืม
เขียนชื่อว่า
ไม่เชื่อคอยดูนะอืม
จ้าปู่
พนันก็พอกระไดมาคนละเก้าสิบเจ็ดบาทมา
เก้าสิบเจ็ดบาท
พนันก็พอคนละเก้าเจ็ดเอาบ่
มันสิได้ลูกเขยติบ่สิได้ลูกเขยติปู่
จ้าปู
สงสัยเนาะงานกับบ่เฮ็ดเนาะงานตัวโชคน่ะ
โอ้โชคใหญ่ติปู่หั่น
ก็ถือว่าได้โชคก็บ่ขาดอก คักแน่เนาะ
ยังบ่ได้ลงทุนแมันบ่ปู
นึกคือจ้างเอาสิเอาลูกเขย
จ้างจ้างเอาอยู่ปู่
หืม
จ้างเอาลูกเคย
คือจ้างเอาลูกเขยว่ะหืมอืมนักว่าคือมือโชคง่ายแต่ยังว่าเนาะอืม
อันนี้แก อ่าปู่
อ่าบอกอย่างลูกหืม
ใช่อยู่ขวามือปู
ทางขวาจ้ะปู
เอาก็บอกแล้วแหมว่าเป็นจังคือล่ะบ่ใช้แว่นตามันบ่เห็นหูน่ะโอ้ยอีนั่งกองกอยก็บ่บอก
โอ้
โอ้
บ้าคือโตง่ายพวกว่าเฮ็ดบานเพอเวอร์อยู่นั่งชมพู่งด คักแน่เนาะอืมถามว่าถึงได้โชคได้ราบได้โชคได้หมันเคาะเข็งเรื่องหายบ่มึงเด้อลูกเด้อถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมานก็พอได้ แต่ไม่ได้เยอะ อืมได้อยู่แต่ว่าได้หลายเป็นยังคือว่าได้หลายชื่อหน่อยเนาะขั้นชื่อหลายได้รู้นะ
อุตส่าห์โทษไปเอาหนึ่งหกหกหนึ่งบ่ได้ปานใดยังเอาไปขังอยู่นี่
เป็นน้ำชื่อหน่อย แม่นบ่ลูกแม่นได้ชื่อได้หน่อย เพราะว่าบ่ได้ชื่อหลายคือหมู่เนาะแต่ลืมว่าแต่บ่มีเคราะห์บ่เป็นนะอืมไม่เป็นไรอ้าวใช่คือขัวบ่บอกมา
เบิดแล้วจ้า
บ่ปู
มาได้บ่
จ้า
จะได้โศกยามไหนล่ะปู่
เออได้ตอนมันออกมาละนั่งดูมันก็บ่ทันได้ละโชคก็ได้เนาะ
จะได้เดือนนี้หรือเดือนหน้าหรือกลางเดือนจังซี่แหมปู่
เออ เออที่ได้เดือนนี้ละกลางเดือนวันที่สิบหกอืม
กลางเดือนเป็นอะไรบ่ปู
จะได้ติปู่
เออ จะได้เร็วๆนี้หูจักบ่เป็นหยังจังถือได้โชคอืม
บ่รู้แล้วปู
จ้า
วันที่สิบหกเรียกออก
อืม
อืม
ได้โชคอืมบักเขียเอกเขียนให้มันถือรางวัล
ครับผม
บางหันใหายบัตรคือว่าเขียเอกไปท่าบาทบ่เป็นท่าบักเขียเอกขี่ไรค่ะ
บ่ได้ซื้อ
เขียนให้เขาจนแขนรอย
เออ
เนาะ
เจ้าของบ่ซื้อ
แต่ของบ่คือขี่ข้านคือว่าแต่บ่พอถือออกกูเอารถกูว่า
แสดงว่า
กูมันใจรถกูเนาะ
ปู่
หาเก้าน่ะนะรถกูน่ะว่า
แสดงว่าหนูอันอันเสี่ยงโชควันที่สิบหกนี่หนูมีอันโชคอยู่บ่ปู
ของแท้ เออบ่มีที่ช่วงคือเนาะเพราะว่าได้โชคได้โชคเนาะ
หนูสิลองเสี่ยงเบิ่ง
เอาจังที่เอาจังที่ร่วมกันบ่อืม
จ้า
จ้า
มาฟ้อนให้พ่อเบิ่งบ่พ่อจังสิให้เด้อวันที่
อาดยังไงสิเฮ็ดเป็นล่ะปูแต่
เอ้า
เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้แล้วบาดอืม
ตบมือก็บ่ถือจังหวะอยู่
ฟ้อนเปลี่ยนอยู่เด้อล่ะปู
เออให้ฟ้อนเป็นได้
จ้า
ผู้ใดฟ้อนบ่เป็นพ่อบ่ให้
ต้องไปฝึกต้องไปฝึกนะ
อันฟ้อนฟ้อนเพียแน่เด้อ
เอาจังที่ต้องมาฟ้อนอืม
ย่างใหญ่ขาบ่ได้แขนหมดแล้ว
อืม <laughs>
เออวันที่สิบหกหลังหวยออก ให้มารำถวายพ่อได้ไหมโอเคไหม
ต้อม
ตบมือได้บ่ปู
ร่วมกันซะตัว
ตบมือได้บ่ปู
จ้า
รบมือก็ได้
จ้า
แต่ว่าอย่าหลงฟ้อนเด้อ
จ้า
เอาเด้อเอาเด้อพระชิวาเด้ออย่างนี้จะโอเค
ถ้าได้โชคแล้วบ่ปูให้มาลำ วันที่สิบหก
ตั้งแต่บ่ท่านมากกับฟ้อนแล้วอยู่บ้านน่ะ
โอ้ยฟ้อนบ่เป็นแล้ว อันนี้ซื่อ
อืม
คือแกซุ่มเลยได้ฟ้อน
อันนี้เป็นฟ้อนเป็นเนาะ
ๆเอออันนี้เพิ่นฟ้อนเป็นแล้วเนาะ
จังไดก็สิได้ฟ้อนตัวฟ้อนใช้กล่องง่าวไหมบัก
จ้า
เออ
เสียจะเอกคือเอากล่องง่าวมาอยู่
ปู
ครับปู่
ห้าปอแม่นั่นเด้อสามแม่มาฟ้อนน้ำปูเต็มปู
อืม มาฟ้อนใช้ตัวว่าฟ้อนใช้จังไดสิได้รางวัลอืม
โอ้โอ้โอ้
เออพ่อก็สิให้ติ๊บให้ตาคือรอคนละเก้าสิบเจ็ดบาท
จ้าปู
สาธุ
สาธุ
มากก็ได้เนาะ
ครับ
เออในเมื่อได้มาแล้วก็สิได้เฮ็ดต้น บักขาไงกับอึ้งนั่งกองกอยมาฟ้อนรำถวาย
จ้า
เออ องค์ปู่พญานาคเนาะ
จ้าปู
พร้อมทั้งปู่ที่ผาขาวพร้อมทั้งปู่ตาแล้วลูกเด้อได้มาฟ้อนช่วยกันอืมมาเงาน้ำกันสักตัวอืม
จ้าปู
จ้า
รางวัลใหญ่เนาะอืม
ครับ
จ้า
จ้าปู
มาเอาติ๊บคนละเก้าเกตเก้าเกตเก้าเกตหูจักว่าบักเสียเอกเขียนมันถือบ่
ครับปู่เก้าเจ็ด
ไปเอาก้อนมือเลยอืมเมาเมาเลยอืมเออแง่ตัวไม่ถือออกว่าเอาหรอกลืม
อืม
บ่มา
ไปเอาแต่ตัวของเจ้าของฝัน เสียความฝันเสียพันเสียมือเสียความผู้อื่น เสียมือเสียแสนแต่ว่าเสียฟังปูตาได้เงินแสนเงินล้านเด้อ
อื
ส
บอกไปฟัง
สา
ม
บอกได้เงินล้านอืมเนาะ
าธุเอาสาธุปูเด้อเอาสาธุ
อันแม่ครู่ฝันเดี๋ยวปู
อันไม่คือฝันเก้าเกตบ่
ครับ
มันบอกออกมันเสือเกตเก้า
เนี่ย
แน่เนาะอืมมันทางไปจังสันเนาะยืมเนาะ
ครับ
จังไรจังฝันบ่คิวก็บอกกันฝันว่าได้เก้าเกตเป็นหยังมันคือว่าออกเกตเก้าพ่อเขายังแปลกใจอยู่กันยังว่า
ครับผม
เนาะอืม
ออกตัวกลับบ่ปู
อืมมันบอกกลับเป็นมันคนละตัวเด้เก้าเกตกับเกตเก้าอืมมันบ่ได้ไปกลับเด้
ยังคนละตัว
จ้า
ครับ
เออเก้าเกตอืมแต่ว่าน้ำออกมันออกเกตเก้าอืมมันคนละตัวนะอืมเนาะ
จ้า จ้าปู
เออถือได้โชคคือว่าเออนั่งกองกอยก็ได้
จ้า
อืมเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนเย็น
มื้อแลง จ้าจ้า
เออกำลังถือว่าว่าได้เว่าท่านพอมาเว่าพอ เนาะอืม
จ้า
ตอนแรกพอ เออจังฉลุงฉลองมาค่ะอืมต้นบักขามมาค่ะ
จ้า
อืม
จ้าปู
บักขามมันมีหมากบ่งามอะหืม
กะสิ
กำลังเป็นดอก
จ้าสิเอาหมากมันใส่น้ำล่ะปู
อืม เออหาโป้งหมากโป้งผลได้ไหมจะเอาเจ้าใบแก่ๆมาไว้แต่ผู้เฒ่าก็ว่ายังหมักบ่หมักกว่าได้ผู้เฒ่าหักแม่เนาะอืมเออเห็นว่าเฒ่าว่าเหี่ยวจังคือก็บ่มักปานใดได้คนเฒ่าๆนะ
จ้า
เนาะเป็นตะคริว
ปูบ่เฒ่าดอก ปูผู้งามกะดอก
บ่แม่นมันเป็นตะคริวผู้เฒ่า คักแน่เนาะ
มันเฮือนบ่ปู
เออเห็นเด็กเด็กเด็กหน่อยแต่ตัวกิ้งวิ่งกิ้งวิ่งไปจะหายตีบขึ้นหนังเนาะ
มันเด้ปูก็ได้ทันสมัยแต่เนาะปู
เออ เออเวลาเขาบอกเสียเอกพาไปนั่งกินของหมาไหม
ครับ
มีผู้สาวนางไปเนาะอืมนางไป หมดหรือยังคะพี่ว่าเป้าเหลืองว่ะเออนั่งเมื่อบานเมื่อดาวว่าจังอืมไปเอาแก้วน้ำมาให้แล้วมึงยางแปลว่าได้ติว่าจังมันคือสิแตกรู้แท้ว่าเออผัวเขากันนี้ไปกินอยู่ในร้านเพื่อมันบอกอยู่บ้านดาแต่ผัวมันเป็นขาเนาะอืมผู้งาผู้นึงเป็นผู้โอ้โอ้โอ้
ลงไป
ห้ามร้านผัดบาเนาะอืมอืมบ่เป็นหยังเราจะมาร่ำแข่งกับพอได้ร่ำบ่มวนคือพอได้อืม
อืมแน่
เนาะ
ครับ
เออเอาให้ลูกร้านมือโฉกมือราบมือโฉกมือหมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอกขอให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนให้รำรำด้วยๆแล้วลูกเด้ออ่าเจริญเจริ
สาธุสาธุสาธ
ญ
สาธุสาธุปู
ุ
เอาจากสุปูแล้วแล้วเอาสุเอาค่ะ
ครับปูก็ได้บอกแล้วพี่น้องพี่น้อง FC ครับผม ไปจัดด่วนนะครับ รอบบ่ายนี้นะครับเนาะซื้อไปน้ำกันนะครับเนาะรูดเก้ารูดเจ็ดนะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ